สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆช่องส.สมบูรณ์นะครับ วันนี้นะครับลูกค้านะครับนำรถ FORD RANGER นะครับ ตัวนี้เป็นตัว 2020 นะครับ ลูกค้านะครับดูเป็นล้อแม็กขอบ 18 จากค่าย LENSO ไว้นะครับ ก็ตอนแรกก็เลือกไว้ 2 ลายนะครับ มาตัดสินใจหน้าร้านก็ได้ลองนำล้อมาเทียบกับรถนะครับ ก็ จบไปเป็นล้อ LENSO นะครับซีซ่าขอบ 18 นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นล้อ LENSO CECAR จากค่าย LENSO นะครับ รัดกับยาง GOODRIDE นะครับ 265 60 18 นะครับ fitment ประมาณนี้เลยนะครับ ลูกค้าตอนแรกก็ลังเลระหว่างไซส์ 265 65 18 ที่สามารถใส่ฟอร์ดได้นะครับ แต่ก็ไปมาๆลูกค้าก็เลือกมาเป็นไซส์ standard นะครับสำหรับ GOODRIDE SL 399 นะครับ 265 60 18 ลูกค้าอยากได้ feel แบบขับนุ่มๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดู ความสวยของเจ้าล้อ LENSO CECAR นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายในเรื่องสเปคด้วยนะครับสำหรับ LENSO CECAR ตัวนี้นะครับที่เห็นอยู่นะเป็นขอบ 18 นะครับสีดำด้านนะครับ ตัวนี้นะครับผลิตมาเป็น 2 สเปคนะครับ LENSO CECAR นะครับขอบ 18 กว้าง 9 นิ้วนะครับจะมีทั้ง Offset 0 นะครับและก็ Offset 12 นะครับ ที่ท่านเห็นอยู่นะครับจะเป็น Offset 12 นะครับใส่กับตัว FORD RANGER นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะว่าด้านข้างเขาจะประมาณไหนนะ ถ้าใส่ Off 0เนี่ยก็จะออกเยอะกว่านี้นะครับลูกค้าก็เลยเลือกเป็นสเปค Offset 12 นะครับ fitment เดี๋ยวผมให้ดูด้านข้างนะครับ เดี๋ยวให้ดูลวดลายของ LENSO CECAR ก่อนนะ นี่ครับ LENSO CECAR นะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ขายดีมากนะครับสำหรับแบรนด์ LENSO นะครับ รับประกันโครงสร้างนะครับ ตอนนี้ก็ตลอดอายุการใช้งานนะครับ แล้วก็รับประกัน 42 ปีนะครับ ส่วนยาง GOODRIDE ยางไทยนะครับ ปี 2025 นะครับลาย SL 399นะครับลายกับคล้ายๆตัว BF KO2 นะครับ ตัวนี้ก็มีรับประกันยางให้นะครับ รับประกันคุณภาพให้เหมือนกันนะครับสำหรับยาง GOODRIDE นะครับ คุณภาพนะครับ 2 ปี 50,000 กิโลนะครับ แล้วก็รับประกันอุบัติเหตุนะครับ เคลมฟรีนะครับ 100 วันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมให้ดูนะสำหรับตัว LENSO CECAR 9 นิ้ว Offset 12 นะครับ ให้ดูด้านข้าง เดี๋ยวดูด้านข้างกันเลยนะครับ ประมาณนี้ สำหรับ CECAR นะครับ Offset 12 ประมาณนี้นะครับ ด้านข้าง ถ้า off 0นะก็จะออกมาอีกประมาณ 12 มิลตีไป 12 มิลนะครับ ก็จะเพิ่มอีกเยอะเลยนะครับ อันนี้ก็ประมาณนี้นะสำหรับ Offset 12 นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ไม่ออกมามากนะครับ ถ้า off 0ก็สำหรับ Ford หรือว่า Mazda ก็จะออกมาค่อนข้างเยอะนะครับ คร่าวๆนะครับสำหรับใครที่ต้องการแต่งรถง่าย ๆนะครับ ก็ใส่เป็นสเปคประมาณ Offset บวกนะ บวก 15 หรือบวก 20 ไปเลยก็ได้นะครับสำหรับ Ford ที่ไม่อยากใส่คิ้วนะครับ หรือถ้าให้ดีหาได้ก็ประมาณบวก 25 แต่ว่า ล้อออฟโรดนะครับ หาออฟเซตบวกยากมากนะครับ ส่วนมากก็ออฟศูนย์นะครับ เริ่มต้นกัน แต่อันนี้ก็เท่าที่เรามีนะกับสำหรับแบรนด์ LENSO แท้เนาะ ชุดนี้ราคาคร่าวๆพร้อมยางประมาณไม่เกิน 38,000 นะครับ ยางปี 2025 นะครับ ได้สเปคตามรูปนะครับ ใครที่ขับ Ford สนใจสเปคนี้นะครับ สเปคขับง่ายๆ ใช้งานง่ายๆนะครับ ความสูงนะครับ เท่าเดิมนะครับ รถไม่ได้ยกไม่ได้โหลดนะครับ สเปคเดิมๆจากโรงงานนะครับ ก็แนะนำสเปคนี้เลยนะครับ หรือใครที่ชอบอ้วนๆ อิ่มๆ เต็มๆ ก็ใส่เป็นไซส์ 265 65 R18 ได้นะครับ ใส่ได้นะครับเลี้ยวไม่ติดสำหรับตัว FORD RANGER นะครับ ใครที่สนใจนะครับ ทักมาสอบถามได้นะครับ แนะนำถ้าผมลง YouTube นะครับ ก็คอมเมนต์มาได้ หรือโทรมาได้นะครับ 061 479 8290 หรือช่องทางนะครับ TikTok นะครับ Facebook นะครับ หรือว่า Line นะครับ แอดมาได้นะครับ เบอร์ที่ผมแจ้งไปนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ลากันไปก่อนนะครับสำหรับเจ้าตัว FORD RANGER นะครับ สวัสดีครับ